ปล่อยภาพคู่ มายด์ ลภัสลัลเผยภาพคู่พายสุนิษฐ์ออกสื่อครั้งแรกมาแบบรัวๆอวยพรวันเกิดว่าที่เจ้าบ่าวสุดหวานขอบคุณที่เข้ามาเป็นความสุขในชีวิต หลังนักแสดงสาวมายด์ ลภัสลัลออกมาเผยข่าวดีที่แฟนหนุ่มนอกวงการพายสุนิษฐ์ ภิรมย์ภักดี สกอตทายาทตระกูลดังเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงาน ซึ่งในระหว่างที่คบหาดูใจกันมาเจ็ดปีเจ้าตัวไม่เคยเผยภาพคู่ออกสื่อเลย แต่ล่าสุด สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มายด์ ลภัสลัลก็ได้ออกมาเผยภาพคู่กับพายสุนิษฐ์ออกสื่อเป็นครั้งแรก ซึ่งแต่ละภาพก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักหวานกันไม่เบาแถมทั้งคู่ยังสวยหล่อเหมาะสมกันมาก งานนี้สาวมายยังได้ลงแคปชั่นอวยพรวันเกิดว่าที่เจ้าบ่าวสุดหล่อด้วยว่า Happy birthday my sweetie Pai I am so thankful to have you in my life. Thank you for bringing me so much laughter and happiness and too many more foods, concerts, festivals and traveling together forever. Love you. สุขสันต์วันเกิดนะที่รักของฉันพายฉันขอบคุณมากที่มีคุณอยู่ในชีวิตของฉันขอบคุณที่นำรอยยิ้ม และความสุขมาให้ฉันมากมาย และอีกหลากหลายทั้งอาหารคอนเสิร์ตเทศกาลและการเดินทางด้วยกันตลอดไปรักคุณ ขณะที่เพื่อนๆและแฟนคลับก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ อวยพรวันเกิดหนุ่มพาย พร้อมแซวสาวมายที่มีภาพคู่เก็บไว้เพียบตอนนี้คงถึงเวลาปล่อยออกมาให้แฟนๆได้ชมกันบ้างแล้ว